สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZERO CROSZ นะฮะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะก็สู่วิธีทำให้เรานั่งเก้าอี้ได้นะฮะใน Minecraft อีกครับผม อ่านะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ เราก็กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้นะครับ นี่ โอเคครับผม เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ว่าวิธีทำการนั่งเก้าอี้ไม้ทำไง อือหือ โอเค อันดับแรกนะครับ ของที่จะต้องเตรียมคือบล็อกครับผมบล็อกเก้าอี้หรือบล็อกบันไดนั่นเอง แล้วก็สองป้ายครับผม หรือจะใช้อะไรก็ได้ สามรางรถไฟครับผม เป็นรางปกตินะครับ รางปกตินี่แหละ แล้วก็สี่เป็นอ่าตัวละตัวรถ รถรถอืมนั่นแหละ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกครับผม อันดับแรกนะครับทำเป็นโต๊ะก่อน อือหือเดี๋ยวดูอย่างนี้จะงง ทำเป็นโต๊ะก่อนนะครับ เยี่ยมแหลก โอเค แหลกใช้ได้เลยนะเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเนี้ย โอเค พอเราทำเป็นโต๊ะเสร็จนะครับ เราก็วางบล็อกนะฮะ ไว้ข้างหน้านี้ห่างหนึ่งบล็อกนี้นะครับ จะสอนแบบรวดเร็วนะฮะขี้เกียจพูดมาก โอเค นี่ฮะทำอย่างนี้เลยทำตามทำตามวิดีโอเลยแล้วก็จำเอานะครับ โอเค พอเราทำเสร็จนะครับ ก็เอาบล็อก โอ้ย นี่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 ดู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 ทำอย่างนี้นะ ดูเอาไว้นะ แล้วก็กระโดดชึบอย่างนี้ พอพอรถมันบั๊กเข้าไปในตัว อ่า เก้าอี้แล้วก็ทุบไอ้ตัวนี้ทิ้งเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้ โอ้โห แล้วจากนั้นนะฮะ ก็เข้าไปนั่งมันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เข้าไปนั่งยังไงวะ โอเค พอเราเข้าไปนั่งมันเสร็จนะฮะ ก็จะสภาพก็จะประมาณนี้ ได้ออกเข้าเกมใหม่ เอ้ย ออก ไม่ใช่ออก ไม่ออก ไม่ใช่ออกเกมนะครับ ออกโลกแล้วเข้าโลกใหม่ โอเค พอเราออกเสร็จเนี่ยฮะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะฮะ ไอ้ไอ้รถไฟมันจะบั๊กหายไปนะครับ มันจะเหลือแต่เก้าอี้กับตัวเราที่นั่งอยู่นะฮะ นี่ อื้อหือ สวยงามมากแน่ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ การวิธีการทำให้ตัวเรานั่งบนเก้าอี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อ่า กับผม ZERO CROSZ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามมารับชม ขอบคุณมากครับ